ครับสวัสดีคณาจารย์ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่การบรรยายแบบออนไลน์ ในเรื่องของการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานผลการเรียนรู้นะครับ สำหรับการบรรยายในวันนี้นั้นเรามีวิทยากรทั้งหมด 4 ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกก็คือผมเองครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมเกียรติ อินทสิงห์ท่านที่ 2 ก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.น้ำผึ้งอินทเนตรท่านที่ 3 ก็คือท่านอาจารย์ดร.สุนีเงินยวงและท่านที่ 4 ครับอาจารย์ณัฐนันท์นิเวศวรการครับซึ่งทั้ง 4 คนนี้จะได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับทุกท่านในหัวข้อเกี่ยวกับการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานผลการเรียนรู้นะครับ สำหรับการบรรยายในครั้งนี้นั้นจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 7 หัวข้อด้วยกันครับหัวข้อแรกว่าด้วยเรื่องของความหมายความสำคัญและความจำเป็นของการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานผลการเรียนรู้ หัวข้อที่ 2 ครับว่าด้วยเรื่องของระดับการทวนสอบ หัวข้อที่ 3 ครับเป็นการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานผลการเรียนรู้ในระดับกระบวนวิชา หัวข้อที่ 4 ครับเป็นการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานผลการเรียนรู้ในระดับหลักสูตรนะครับ หัวข้อที่ 5 ครับเป็นเทคนิคการออกแบบกระบวนวิชาเพื่อการทวนสอบ และหัวข้อที่ 6 เป็นเรื่องราวของบทสะท้อนของคณาจารย์ที่ได้รับการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานผลการเรียนรู้และหัวข้อสุดท้ายครับหัวข้อที่ 7 ว่าด้วยเรื่องของเงื่อนไขความสำเร็จของการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานผลการเรียนรู้นะครับ สำหรับหัวข้อแรกที่กับผมได้รับมอบหมายนั้นก็คือเรื่องราวของความหมายความสำคัญและความจำเป็นของการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานผลการเรียนรู้นะครับเมื่อจบในหัวข้อแรกนี้แล้วนั้นท่านคณาจารย์ก็จะสามารถที่จะบอกความหมายท่านคณาจารย์สามารถระบุความสำคัญและท่านคณาจารย์จะสามารถอธิบายความจำเป็นของการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานผลการเรียนรู้ได้นะครับ สำหรับความหมายของการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานผลการเรียนรู้นั้น ก็คือการดำเนินการตรวจสอบพิสูจน์หรือหาหลักฐานจากข้อมูลเชิงประจักษ์จากบุคคลหรือแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับด้วยวิธีการต่างๆที่น่าเชื่อถือซึ่งสามารถที่จะบอกหรือยืนยันได้ครับว่านักศึกษาของเราเมื่อเรียนรู้แล้วเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ตรงตามมาตรฐานผลการเรียนรู้ที่กำหนดไว้หรือตามที่คาดหวังไว้มากน้อยเพียงใดหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นจากความหมายที่กระผมได้นำเรียนไปในข้างต้นนะครับจะเห็นได้ว่ามีคำสำคัญอยู่2คำด้วยกันครับคำแรกก็คือคำว่าผลสัมฤทธิ์หรือ achievement achievement นั้นก็คือความสำเร็จของนักศึกษานะครับในแง่มุมต่างๆครับทั้งในด้านของการเรียนทั้งในงานของการมีงานทำทั้งในเรื่องของทักษะในการประกอบวิชาชีพทั้งในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับล้วนแล้วแต่เป็นผลสำเร็จจากการเรียนในหลักสูตรผลสำเร็จจากการเรียนในกระบวนวิชาต่างๆทั้งสิ้นครับ และอีกคำหนึ่งครับนั่นก็คือคำว่ามาตรฐานผลการเรียนรู้หรืออาจจะใช้คำว่า learning outcomes นะครับ ซึ่งคำว่ามาตรฐานผลการเรียนรู้เนี่ยก็คือข้อกำหนดของคุณภาพเกี่ยวกับผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนในระดับอุดมศึกษา ท่านคณาจารย์ทุกท่านครับคำว่า learning outcomes ตอนนี้มีการให้ ข้อจำกัดหรือคำนิยามเนี่ยอยู่ 2 ระดับด้วยกันนะครับ ในระดับแรกนั้นเป็น มาตรฐานการศึกษาชาติ ได้กำหนดผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ของผู้เรียนครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับอนุบาล ประถม มัธยม อาชีวะ หรืออุดมศึกษาครับ ก็จะต้องสามารถที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีผลลัพธ์อย่างน้อย 3 ประการด้วยกัน อันแรกนั่นก็คือเป็นผู้เรียนรู้ครับ learner person อย่างที่ 2 ครับ ต้องสามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรมได้หรือ innovative co-creator นะครับ และประการที่ 3 ก็คือ สามารถที่จะพัฒนาให้ผู้เรียนของเรานั้นเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งหรือ active citizen ได้ อันนี้คือความคาดหวังโดยภาพรวมมวลรวมของทั้งประเทศของทุกระดับการศึกษา แต่หากจะเป็นผลการเรียนรู้ที่เฉพาะเจาะจงสำหรับในระดับอุดมศึกษาของเราแล้วนะครับ สกอเดิมหรือว่าสปอวในปัจจุบันเนี่ยได้กำหนดมาตรฐานผลการเรียนรู้ออกเป็น 5 ด้านด้วยกันนะครับ ด้านแรกก็คือด้านของคุณธรรมจริยธรรม ด้านที่ 2 เกี่ยวข้องกับทฤษฎีองค์ความรู้ต่างๆ นั่นก็คือด้านความรู้หรือ knowledge และด้านที่ 3 ครับ เป็นว่าที่เรื่องของทักษะทางด้านสติปัญญา ทักษะที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความรู้ความคิดเกี่ยวกับสมอง นั่นก็คือเป็น cognitive skills หรือว่าทักษะทางปัญญา และประการที่ 4 ครับ เป็นความคาดหวังของผู้ใช้บัณฑิตขององค์กรของบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดต่างๆครับ ที่คาดหวังว่าบัณฑิตเมื่อสำเร็จการศึกษาไปเนี่ยจะต้องมีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ทางสกอเดิมก็ได้กำหนดครับ เป็นผลการเรียนรู้ด้านที่ 4 ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล และความรับผิดชอบ และด้านที่ 5 ครับ ก็เป็นทักษะที่สำคัญในปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของการวิเคราะห์เชิงตัวเลข การสื่อสาร แล้วก็การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆนะครับ ทั้งในการเรียน การสืบค้น ในการนำเสนอ และก็การสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ และในหลักสูตรที่มีมค1รวมถึงหลักสูตรที่มีสภาวิชาชีพกำกับเนี่ยก็สามารถที่จะกำหนดมาตรฐานผลการเรียนรู้ในด้านที่ 6 ด้านทักษะพิสัยได้นะครับ หรือว่าเป็น psychomotor skills ที่เฉพาะเจาะจงในแต่ละหลักสูตรได้ อย่างเช่นในสายของกระผมเนี่ยนะครับ ในสาขาวิชาทางศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์เนี่ยสามารถกำหนดทักษะในด้านการจัดการเรียนรู้ ถ้าเป็นทางด้านการแพทย์ก็เป็นทักษะทางด้านการแพทย์ ถ้าเป็นทางด้านการบัญชีก็อาจจะมีทักษะเกี่ยวกับวิชาชีพบัญชีได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งผลการเรียนรู้อย่างน้อย 5 ด้านที่กระผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่นั้น จะไปปรากฏครับอยู่ในตัวเล่มหลักสูตร ซึ่งจะอยู่ในส่วนหัวครับ 5 ด้านทั้งคุณธรรมจริยธรรมความรู้ทักษะทางปัญญา ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและความรับผิดชอบ รวมถึงทักษะการวิเคราะห์เชิงตัวเลขสื่อสาร และใช้ ICT ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นตัวกำหนดผลการเรียนรู้ ซึ่งทุกวิชาในหลักสูตรนั้นจะต้องแบ่งกันเพื่อรับผิดชอบ พัฒนานักศึกษาให้บรรลุในแต่ละผลการเรียนรู้แต่ละด้านแต่ละด้านตามความเหมาะสมนะครับ ถ้าหากเป็นจุดดำนะครับเป็นข้อตกลงร่วมกันทั้งประเทศครับว่าจุดดำนี่คือความรับผิดชอบหลักนั่นหมายความว่ากระบวนวิชานั้นจะต้องสอนนักศึกษาจัดการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาแล้วมีการวัดและประเมินผลอาจจะมีการสอบมีการประเมินเพื่อดูพัฒนาการแล้วก็เก็บคะแนนตัดสินผลการเรียนให้กับนักศึกษา ถ้าเป็นจุดขาวเรียกว่าความรับผิดชอบรองอันนี้ก็หมายความว่าอาจารย์สามารถที่จะสอนเสริมพัฒนาเขาได้อาจจะไม่มีการเก็บคะแนนไม่มีการวัดผลในส่วนนี้เป็นการเพิ่มเป็นการเสริมพัฒนานักศึกษาในผลการเรียนรู้ด้านนั้นๆนะครับย้ำครับจุดดำก็คือต้องสอนแล้วก็ต้องเก็บคะแนนถ้าเป็นจุดขาวนั้นก็เป็นการสอนเฉยๆอาจจะไม่มีการเก็บคะแนนด้วยก็ได้นะครับอันนี้คือความสัมพันธ์ที่โยงใยกันในผลลัพธ์การเรียนรู้5ด้านกับกระบวนวิชาต่างๆในหลักสูตรนะครับ หัวข้อถัดมานะครับเรื่องของความสำคัญของการทวนสอบนั้นประการแรกครับทำให้คณาจารย์ทุกท่านเมื่อทวนสอบเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ทราบถึงระดับผลสัมฤทธิ์ของนักศึกษาในแต่ละกระบวนวิชาครับว่านักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยได้เกรดเป็นอย่างไรได้ A มากไหมได้ D dog หรือติด F หรือมี drop W มากน้อยเพียงใดเพื่อจะเป็นข้อมูลในการปรับปรุงและพัฒนากระบวนวิชาต่อไปนะครับ ความสำคัญประการที่2นั้นเนี่ยนอกจากจะดูนักศึกษาที่อยู่ในหลักสูตรก็ยังดูผลสำเร็จของบัณฑิตที่จบการศึกษาออกไปว่าเขาจบไปแล้วเนี่ยไปทำงานในองค์กรไปทำงานในสภาวิชาชีพทำงานในห้างร้านห้างหุ้นส่วนต่างๆเนี่ยมีทักษะมีความสามารถมีความสำเร็จก้าวหน้าในอาชีพอย่างไรนะครับเราก็จะได้เห็นภาพรวมของบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาออกไป ประการที่3สารสนเทศจากการทวนสอบทั้งหมดนั้นก็จะนำไปสู่การบริหารจัดการหลักสูตรครับทั้งในเรื่องของการปรับโครงสร้างกระบวนวิชาทั้งในเรื่องของการปรับทรัพยากรสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้รวมไปถึงอาจจะมีการกำหนดคณาจารย์ผู้รับผิดชอบและคณาจารย์ประจำหลักสูตรเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับ ประการที่4นั้นเป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่งครับของการจัดการศึกษา ข้อมูลสารสนเทศจากการทวนสอบนั้นจะนำไปสู่การยกระดับและพัฒนากลยุทธ์ในการจัดการเรียนการสอนกลยุทธ์ในการประเมินการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพตรงจุดตรงประเด็นแม่นยำคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ และประการที่5ครับเป็นสิ่งสำคัญมากนั่นก็คือตอบสนองตามตัวชี้วัดของการประกันคุณภาพการศึกษาระดับหลักสูตรโดยเฉพาะของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับที่เรามีการกำหนดให้มีการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ในตัวบ่งชี้ที่8ของ CMU QA ของเรานะครับ และในส่วนของข้อสุดท้ายนั้นความจำเป็นของการทวนสอบครับในทางสปอว.เองก็มีการกำหนดให้ทุกหลักสูตรนะครับในแต่ละปีเนี่ยจะต้องมีการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานผลการเรียนรู้จากมคอ3หรือมคอ4นะครับที่ได้เขียนไว้เนี่ยอย่างน้อย25%ของกระบวนวิชาทั้งหมดที่เปิดการเรียนการสอนในแต่ละปีการศึกษาครับถ้าอาจารย์สังเกตดีๆนะครับว่าถ้าปี1ทวนสอบ 25% ปี 2 25% ปี 3 25% ปีที่ 4 อีก 25% หากเราทวนสอบในกระบวนวิชาที่ไม่ซ้ำเดิมแล้ว อาจารย์ก็จะพบว่าตลอดระยะเวลารอบหนึ่งเนี่ยประมาณ 4 ปีเนี่ยจะสามารถทวนสอบทุกกระบวนวิชาครบ 100% ตามหลักสูตรได้เลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะช่วยให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ตอบสนองต่อการประกันคุณภาพการศึกษา และนำไปสู่การเขียน SAR หรือเล่มมคอ7ในตัว ปลายภาคหรือสิ้นสุดภาคการศึกษาในแต่ละปีการศึกษาได้นะครับ ครับและนี่คือความหมายความสำคัญและความจำเป็นในตอนแรกของการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานผลการเรียนรู้ครับ